เย้สวัสดีครับสวัสดีครับแหมอยู่กับผมนะครับ Futasuki เรากันอยู่กันในเกม Scribblenauts Unmasked ดี ซี Comics Adventure อะไรนี่แหละก็อยู่กันใน part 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 ที่อะไรวะ part ห้า หก เออจำไม่ได้ ไม่ได้เล่นนาน หายไปสองอาทิตย์นะครับ พอดีติดภารกิจไปบวชเป็นพระมา เออ นี่ก็เพิ่งสึกมาเมื่อวันอาทิตย์เลย แล้วแบบ เออ เพิ่งว่างอะนะ ก็เออ มาเล่นหน่อยดีกว่า น่าจะคิดถึงกันนาน เออเหมือนเราจำได้ว่าติดค้างกัน นี่ไง Arkham Asylum ไปเลยดีกว่านะครับ อย่าเสียเวลา มันถ้าใครรู้จัก ถ้าใครดูเรื่องแบทแมนจะรู้ว่า Arkham Asylum มันคือโรงพยาบาลพวกโรคจิตต่างๆ อ้าวแบทเกิลเมื่อกี้กูยังเจอมึงอยู่ในในถ้ำอยู่เลย แบทเกิลนี่คือบาบาร่ากอร์ดอนนะครับ เป็นเนาะเป็นลูกสาวของไอ้ Commissioner กอร์ดอนนะครับ ซึ่ง Commissioner มันก็ไม่รู้ No breaks. What? Use my tornado to take down Extant. ใครคือ Extant เสียงมันก็น่ากลัวไปนะ I need you to pilot the ship and destroy the เออสรุปกูก็ใช้เมาส์กู Michael T need a tool to make the game. โอ้ไม่รู้เว้ย โอ้ปวดขี้ ทำไมปวดขี้ ทำไมปวดขี้ รู้สึกปวดขี้ อ้าว ไม่ใช่ Pot of Gold น่ะ เล่นง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ ซูเปอร์เพชร ชื่ออะไรวะ เฮ้ย เอ่อ เดี๋ยวนะครับ ขออนุญาตไปขี้ก่อนไม่ไหวจริงๆ อ่าโอเค มาแล้วครับ โทษ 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 อ๋อ เดี๋ยวนะ เฮ้ย นี่ไง เออ เอหาซูเปอร์ฮีโร่ อ้าว กำ I have no one left อ๋อ <laughs> โอ้ไปเนื้อเรื่องดีกว่า Batgirl สู้กับ Scarecrow เฮ้ย ทำไมตัวมันดำวะ อ้าว Batgirl รอเดี๋ยว อ้าว Go find Batgirl ก่อนหน้านั้นนะครับ ใส่ชุดด้วย ใส่ชุดด้วย เพื่อความเหมาะสม ชุดอะไรดีอะ นี่ Hawkman Armor โอ้โห ยังรอ อุ้ย อุ้ย For Family Reunion Maxwell โอ้โห โอ้โห ถ้าใครเล่นภาคก่อนหน้านี้จะรู้นะครับ No Let me hungry Let me unarmed อืม ไม่ใช่ ไม่ใช่ อะไรวะ เอาไว้ทำฟาร์ม อ๋อ อืม way to harvest เคียว เคียว เคียวนี่มันอะไรวะ เชี่ย นึกศัพท์ไม่ออก งานงอกละ อ่ เขาเรียกว่าอะไรนะ เกี่ยวข้าว อะไรเกี่ยวข้าว ภาษาไทยยังเรียกไม่ถูกเลย อะไรวะ จอบ จอบ จอบได้ปะวะ เดี๋ยวนะ จอบภาษาอังกฤษ H O E ทู ได้ เออ ได้เว้ย Someone special want to say hello In your father footstep, aren't you? โอ้โห He'll always be bigger. ทำละ You need to reduce him down to size. โอ้ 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 เออ ตัวเล็กไปบางที อืม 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 ตีพ่อ ตีพ่อ ไม่ดีนะครับ ตีพ่อ อืม Father the list of your problem as well. Keep coming if you dare. โอ้ Last time that's sure this acid can be good for you. Really can't be real. Quit breathing the gas somehow. Impressive, but no matter you're still going down, lower him in. ชวนเหรอ ทำมันซะ กลัวอะไร กลัวเธอทำไม Throw the switch. อ้าวเจองู ฟู อ๋อ ได้ สงสัยไอ้ Doppelganger ได้แมส รับแมสเข้าไปด้วย เอ้ย ได้แบบดมแก๊สของ Scarecrow เข้าไปด้วย ก็เลยตกใจ โอเค เช็คน่ะ <laughs> ปึ๊บ อ่า นี่สร้าง อะไรอู้ Are you spy feeling โอ้โห เล่นมุก ไอ้บ้าเลย เย่ ได้ดาวแล้ว เอ๊ะ เดี๋ยว เออเออเดี๋ยว ทำไมกูช้าวะ สแกะ โอ้ ช็อกมี่ เกมดูวัว อ๋อ fully charged. I need that surgery goodness. Where's my donut? Get this storm away from me. แค่เนี้ย Um, be someone help I've been quiet to this killer. Freedom! Get this on that. No. โดนัทนี่มันตัวไหนวะ เฮ้ย ทำไมได้ยินเสียงแพะ เอ้า ตายหาละ ไปไกล โอ้ เปลี่ยนด่าน เออ ตอนนี้ไม่น่าถึงสักอัน โอ้ สองพันห้า ซูเปอร์แมน เฮ้ย โอเค งั้นจบกันที่ ซูเปอร์แมน Origin ดีกว่า ไป เพราะ ดูดิครับ ไม่ถึง เดี๋ยว เดี๋ยวผมหาเวลามานั่งเก็บแล้วกัน โอ้โห สองอาทิตย์หายไป โอเค ซูเปอร์แมน Origin He and how he came to be. Earth is my home, not from this world. Planet Krypton ถูกทำลาย เอ่อ ดูได้ตามหนังซูเปอร์แมนทั่วไปนะครับ เขาจะมีเล่าประวัติอยู่ Man of Steel ที่ล่าสุด ที่ผ่านมาหนังที่ผ่านมา ไม่ถึงปี ไม่ถึง ไม่ถึงครึ่งเดือนอะที่เพิ่งออกมาเนี่ย เขาก็เล่าอยู่ว่าเป็นยังไง อะไรนะ นี่แม่เหรอ One fateful day I discovered that I had incredible strength. Give Superman something extraordinary to live. Later I found out that I could fly. Help him up into the air. I quickly found out that I need a secret identity so I could live a normal life when I wasn't being Superman. Even though I was Superman, I still need a job. I want to work at the Daily Planet News Agency. Can get a job at the Daily Planet. ต้องอะไร I made the day I met Lois Lane, I had saved her. Give something to Superman, fix Lois plane. เฮ้ย Kryptonite. โอ้ To my alien heritage, Lex Luthor never trust me. Kryptonite to try to destroy. Way to protect Superman from Kryptonite. เหมือนเดิมนะ I use my incredible power to stand up for those who cannot stand up for themselves. ฉันใช้พลังของฉันเพื่อยืนหยัดสำหรับคนที่ไม่สามารถยืนไม่ไม่สามสู้เพื่อคนที่ไม่สามารถสู้เพื่อตัวเองได้ ฉันเสียดาวดวงหนึ่งไปแล้ว ฉันไม่อยาก ฉันไม่อยากให้มันเกิดขึ้นกับดาวดวงนี้อีก คุณช่วยคนไปกี่คนหรอ ก็ไม่รู้สิแม็กเวล บัตนั่นไม่ใช่ประเด็นหรอก คนเราต้องการสิ่งที่จะแหงนหน้ามอง ใครบางคนที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้เขาต่อสู้กับสิ่งชั่วร้ายบนโลกนี้ เราโชคดีที่มีคุณนะซูเปอร์แมน แต่ต้องไม่ลืมนะ เธอสามารถช่วยคนเหล่าช่วยคนบนโลกได้ด้วยเหมือนกัน เมื่อไหร่ก็ตามที่เธอเห็น อะไรวะ เอ่อ เมื่อไหร่ก็ตามที่เธอเห็นสิ่งที่ไม่ยุติธรรม ต้องลุกขึ้นมา ผมจะทำส่วนของผมครับซูเปอร์แมน เย่ Man of Tomorrow นะครับ จบแล้วนะครับ เย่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 เดี๋ยวผมจะหาเวลาไปเก็บแล้วก็ อ่า จะไป Aquaman ก่อนละกัน ไม่ก็ของ Wonder Woman นะครับ โอเคนะ แค่นี้แหละ บ๊ายบาย เจอกัน part หน้า สวัสดีครับ